พญานาคาบากหน้าบ่ายตาเทวดาทุกองค์ข้าน้อยขอขมาจะทำพิธีวางของมงคลใต้ศาลพระภูมิและทำพิธีตั้งศาลพระภูมิเทวาพระชัยมงคลและศาลตายายบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสี่ หมู่ห้า ตำบลขุนศรีอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์โดยนายมานิตตันตสินางช่อปกาตันตสิในวันจันทร์ที่เก้าเดือนเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สิโรเมพุทธยังเพชรฉลูกันเทวะโอมสวาโอมเบิก โอมเบิกหาเบิกคูณให้กูมาเบิกมาขอเลิกขอชัยเบิกสัพเคราะห์เสนียดจังไรเบิกทั้งอนุขเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นปฐพีเบิกทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเบิกเท้าจตุบาลสี่เบิกโขนทวารบานประตูเบิกคูหาเบิกแม่น้ำให้กว้างหารสายเบิกป่าดงพงไพรให้กว้างใหญ่ไพศาลเบิก วางของมงคลใต้ศาลพระภูมิเทวา พระชัยมงคลสิโรเมพุทธะยังเพชรฉลูกันเทวะโอมสวาโอ